ครับ ก็ <laughs> เห็นหน้าเห็นตากันนิดนึง คุ้มหน่อยฮะ อากาศแดดแดดจัดนะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาตกแบบ เหมือนเดิมครับ ใช้คันยาวเลยฮะห้าสี่ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้ามันไม่กินเราก็หดคือว่าสั้นได้นะฮะ ก็ เปลี่ยนคันเบ็ด นะ เอาห้าสี่ก่อนครับ ก็ตกเป็น balance แตะเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อก็เป็นของน้าเอนะครับ วันนี้ของน้าเอล้วนๆเลยครับ เหยื่อไม่ได้ซื้อเลย มีเท่าไหร่ตกเท่านั้นเหยื่อหมดก็กลับ <laughs> ครับผมก็ฝากช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ว่าเออ ติดตามกันหน่อยนะครับ ดูคลิปกันหน่อยนะฮะ ช่วยๆกัน ทำมาตั้งนานแล้วยังไม่ยังยังไม่ผ่านเลยฮะ ไม่อยากดูชั่วโมงตัวเองเลยครับ เพราะเพราะพอสิ้นปีที่ไร จากที่ขึ้นไปสูงๆมันมันก็ลดครับ ไม่รู้เขาตัดอะไรยังไงผมไม่เข้าใจนะ ไม่เป็นไรครับ ให้เพื่อนๆช่วยกันดูหน่อยก็แล้วกัน นะครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า ขอขอบพระคุณในโอกาสนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ หลังมันหลังเหนียว ลองดู ลองดู เอาแล้วครับ มาสักที โอ้โห ก็จะมาแต่ละตัว ตัวแรกครับ มาแล้วฮะตะเพียนนะฮะ โอ้ อืม นะฮะตัวกำลังสวยฮะพอได้ครับตัวนี้ กำลังสวยเลยฮะตัวนี้ อืมมาอีกตัวแล้วครับโอ้ยตัวนี้มีน้ำหนักนะ และหนักๆช็อกเกอร์เปล่าเอ่ย สงสัยซะแล้ว ช็อกเกอร์แน่ๆเลย โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยปลาอะไรวะ โทฟี่มาแล้ว โอ้ไม่ได้เปิดหน้ากล้องนะฮะดูสู้ปลาหน่อยครับอือหือพี่ลืมเปิดนะ น่าจะเป็นช็อกเกอร์เว้ย หรือนวลจันทร์ โอ้ยนั่นปลาอะไรลอยวะนะตัวเบ้อเร่อเลย ยังไม่มานะยังไม่ยอมนะ อึ๊บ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 มาค้างแล้วมาค้างแล้ว ค้างแล้วครับยังไม่ยอมนะ สู้อยู่ อาจจะเป็นนวลจันทร์แล้วตัวนี้ สู้แบบนี้ ใช่ไหม แรงดีจังเลย อะไรวะ อึ๊บอึ๊บไม่เห็นตัว มันไม่ยอมนะ มันไม่ยอมมันไม่ยอมจะยอมยังนั่นไง อะไรวะ นวลจันทร์นวลจันทร์ โอ้ย เพื่อนเก่ามาแล้วนวลจันทร์ โอ้ย โอ้ย สู้นะดูเลยเว้ย นวลจันทร์ตัวนี้ เดาไม่ผิด ต้องเป็นเธออยู่แล้วน้องนวล ตัวเธอจะมีก๊อกสองครับต้องเบาๆหน่อย เออเอาหวยไหมเนี่ยนี่กดโอ้โห กดระเบิดเลย ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่ก็ถือว่าเป็นโทฟี่เลยครับตัวนี้ นานแล้วครับ ไม่ได้เจอกัน นอกจากเนื่องจากน้ำมันเสียนะ ไอ้ยา โอ้โห สู้ดีจริงๆ เออ นี่ตัวขาวมาเลย ขาวมาเลย เอาหัวหลุดออกไปอีก มาแล้วนะฮะนวลจันทร์ตัวนี้ ไปสวยๆครับ โอ้โหหันหัวออกอีกแม่รู้ลูกเกมจริง โอ้โห ช้อนยากครับไม่ได้ช้อนปลานานแล้ว มามาเถอะ อี อะไรวะ ก็ยอมแล้วนะไม่มีคนช้อน อย่างนี้แหละคนเดียวเหนื่อยหน่อย ครับไซโลครับตัวนี้ มาแล้วโทฟี่ครับ โอ้ยไซสวยไซสวย โลกว่าครับตัวนี้ เต็มสวิงเลยยาวกว่าสวิงอีก ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ ขอโทรศัพท์มาถ่ายนิดนึง นี่ครับมาแล้วครับ นวลจันทร์ตัวนี้ นี่นะฮะ โอ้โหเต็มจอเลยครับ แหมไม่ได้เปิด หน้ากล้องตอนถ่ายสู้ปลานะฮะเปิด ช่วงท้ายๆเหนื่อยฮะ เออ โทฟี่ของวันนี้นะฮะของทริปนี้เลยตัวนี้ ครับผม วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ กลับมาเย็นครับวันนี้ คือปลาไม่กินแล้วฮะช่วงช่วงนี้ปลาไม่กินแล้วครับ วันนี้ก็ยังรอดนะครับยังรอดฮะ มีโทฟี่มาฝากเพื่อนๆด้วยครับเป็นนวลจันทร์นะ ผมกะอยู่สักโลกว่าเนี่ยผม ทำไปทำมานี่ถึงสองโลนะครับใหญ่มาก ก็ ได้ปลาแค่สองตัวครับวันนี้ ปลาตะเพียนสองตัวหนึ่งฮะ นวลจันทร์ตัวหนึ่งแล้วก็ที่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะฮะที่วัด แล้วหลุดไปนั้นเสียดายมากนะฮะเพราะว่าจากน้ำหนักที่เราวัดมาแล้ว จากแรงที่ ปะทะกับมันอะ มันมีน้ำหนักคือน่าจะเป็นปลาใหญ่นะฮะมันไม่ใช่ปลาเล็กแน่นอน ก็เสียโอกาสไปครับ คือ ปลามันกินมันกินเหยื่อไม่ค่อย ไม่ค่อยเต็มที่นะ กินแบบยังไงอ่ะไม่ค่อยอยากกินอ่ะ อาจจะมาเล็มๆมานั่น คือกินถ้าภาษาตกปลาเขาเรียกมันกินไม่ขาด นะฮะ แล้วก็ในช่วงที่มันไม่ได้กินมันก็มีมาตอดนะ มันตอด มันเหมือนกับตอดสองทีตึกตึกนึงแล้วมันก็เงียบไปทิ้งเหยื่อ ครับ ก็มีหลายสาเหตุนะฮะอากาศที่เปลี่ยนแปลงน้ำซึ่งน้ำซึ่งเพิ่งจะเริ่มดีนะ ปลาเพิ่งจะเริ่มมีปลากินแต่ว่าปลาเนี่ยมันยังน้อยเพราะว่าช่วงน้ำเสีย ปลามันก็คงอพยพไปอยู่ทางอื่นนะฮะที่ว่าน้ำมันดีๆ ครับมันก็ เป็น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 สถานการณ์นักตกปลาก็น่าจะรู้ดีนะฮะ <laughs> แต่ว่าตกไปครับวันนี้ มีมียังมีครับยังดีครับที่ได้โทฟี่ให้เพื่อนๆ ได้ชมนะครับสักตัวหนึ่งก็ยังดี ส่วนผมเองก็ คงต้องขอลาแต่เพียงแค่นี้ครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมช่วยกันดูคงดูคลิป ให้หน่อยนะครับแล้วก็เพื่อนใหม่ก็ ติดตาม ซับสไครบ์มาก็จะอันนี้เราไม่มีวิชาการอะไรนะครับคือ คือส่วนใหญ่ผมคือเป็นการที่จะตกปลาให้ดูเฉยๆนะ แต่ถ้าใครถ้าเป็นนักตกปลาด้วยกันก็มือใหม่ก็มีปัญหาอะไรที่ว่า ยังหาคำตอบไม่ได้ เม้นเข้ามาฮะเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้ เพราะว่าผมก็อยู่วงการตกปลามานานแล้ว ตั้งแต่เด็กๆก็ตกปลามาตั้งแต่เด็กจนโตนะฮะ ครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับจะไปตกปลาอะไรก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ครับผมสวัสดีครับ